ดูไอ้ลักษณะปากที่เขาจะพูด
อ๋อ
เขาอยากกลับบ้าน
แล้วเขามองมาทางไหนอ่ะ
มองมองลงไปข้างล่างพอดีหนูยืนตรงนี้เขามองลงมาข้างล่าง
อืม ตอนที่ทีมทีมนักข่าวเข้ามากัน
ในกล้องเขาถ่ายทำเขาเห็น
ในกล้องเขาเห็นด้วย
ใช่ บอกกอเถียงหนูว่าไม่ใช่ไม่ใช่แต่หนูเห็นเสื้อแดงยืนที่ตรงนี้เป็นต้นไม้ตรงนี้ เต็มเลย หนูเห็นแค่ตาแล้วเขาก็เถียงหนูว่าไม่ใช่ไม่ใช่
อืม อืม
แต่ที่หนูเห็นนะใช่ตัวจริงเขาเลย ยืนเต็มเลยแล้วก็ยืนอยู่ตรงกระจกนี้
อืม
ตรงไอแอร์อยู่ ยืนจ้องหน้า
ใส่ใส่ใส่เป็นเสื้อกล้ามสีแดง
ใช่
ยืนมองมา
ใช่ผู้ชายตัว
แล้วก็พูดพูด
หัวไม่พอ
เราอ่านปากเขาไม่ได้ยินเสียงใช่ไหมอ่านปากได้ว่าเขาบอกว่าอะไรนะ
เขาอยากกลับบ้าน
เขาอยากกลับกลับบ้าน อืม
แต่เขาไปไม่ได้เขาว่าเขาไปไม่ได้
นั่นแล้วใครแล้วใครใครเอาพอรู้เรื่องเอาตะกรุดมาให้เราใส่อ่ะ
เมื่อเช้ามาพูดให้พ่อแก้วแกฟัง
เออ
แกก็เลยเอามาให้ ใส่น้ำมนต์ ที่แรกก็ขนลุกตื่นเช้ามาขนลุกเต็มเลย พ่อเขาเลยเอาน้ำมนต์กับไอ้ตะกรุดแล้วก็พระมาให้
อ่า
พอพระใส่ก็หยุดมันก็หยุด เหมือนกับว่ามันตามเรามันหลอกอะไรเรา
อืม เพิ่งจะเจอมาทำกี่วันแล้วเนี่ย
มาทำได้สองวัน
สองวัน นี่เปล่าใส่เสื้อกล้ามอย่างเงี้ย ไม่ใช่นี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 ่ใส่เสื้อกล้ามเนี่ย